7 อันดับมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก อันดับที่ 7 ETH Zurich มหาวิทยาลัยจากสวิตเซอร์แลนด์ ในฐานะศูนย์กลางนวัตกรรมแห่งยุโรป ที่นี่คือขุมทรัพย์พลังด้านการวิจัยและเทคโนโลยี มีชื่อเสียงอย่างยิ่งในสาขาวิศวกรรมศาสตร์และวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ อันดับที่ 6 Stanford University มหาวิทยาลัยนี้เปรียบเสมือนหัวใจแห่งซิลิคอนวัลเลย์ที่นี่เป็นแหล่งกำเนิดของบริษัทเทคโนโลยีและสตาร์ทอัพระดับโลกมากมาย ด้วยวัฒนธรรมที่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์และจิตวิญญาณของผู้ประกอบการ อันดับที่ 5 University of Cambridge มหาวิทยาลัยที่ผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์เก่าแก่ และวิทยาการล้ำหน้า ที่นี่คือหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก เป็นแหล่งรวมนักคิดระดับตำนาน และยังคงเป็นผู้นำด้านการวิจัยในปัจจุบัน อันดับที่ 4 Harvard University สัญลักษณ์แห่งเกียรติภูมิและอิทธิพล ที่นี่คือมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา และเป็นแหล่งผลิตผู้นำระดับโลกในทุกวงการ ทั้งการเมือง ธุรกิจและกฎหมาย อันดับที่ 3 University of Oxford ต้นแบบของมหาวิทยาลัยระดับโลก ที่นี่คือมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่ใช้ภาษาอังกฤษ มีชื่อเสียงด้านมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และเป็นแม่แบบของระบบการศึกษาที่ทรงคุณภาพมานานหลายศตวรรษ อันดับที่ 2 Imperial College London ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้าน STEM แห่งกรุงลอนดอน ที่มุ่งเน้นด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และการแพทย์ เพื่อสร้างงานวิจัยที่ล้ำสมัยและมีอิทธิพลสูงต่อโลก อันดับที่ 1 Massachusetts Institute of Technology หรือ MIT ผู้นำด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งอนาคต ที่นี่คือสุดยอดสถาบันที่ไม่มีใครเทียบได้ในด้านเทคโนโลยีและวิศวกรรมศาสตร์ เป็นสถานที่ที่ซึ่งอนาคตถูกสร้างขึ้นผ่านงานวิจัยล้ำสมัย และการแก้ปัญหาที่ท้าทายที่สุดของโลก และนี่คือ